พวกเราทั้งหลายนั้น บางคน เมื่อเกิดอุปสรรค หรือว่า ทำอะไร มีแต่ผิดพลาด ทำอะไร มีแต่ล้มเหลว บางทีพวกเรา ไม่ได้พิจารณา ดูการกระทำ ของตัวเราเอง บางคนว่า เอ๊ะทำดีตั้งเยอะแล้ว ทำไมไม่เห็นได้ดี บางครั้งบางคราว เราไปย้อนดูในอดีตไม่ได้ ว่าเราเคยทำดีมาเท่าไหร่ ทำชั่วมาเท่าไหร่ ในชาติปัจจุบันนี้ ก็ขอให้เราลองย้อนนึกพิจารณาดูกันว่า ในชาตินี้เราทำดีมาเท่าไหร่ ทำชั่วมาเท่าไหร่ แล้วทำไมความดีไม่ตอบแทนเรา บางพวกนั้น เมื่อเกิดอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดี ที่เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ก็มักจะเข้าไปหาหมอดู เพื่อตรวจดูดวงชะตา กลับไม่รู้ว่าคนเหล่านั้น หรือตัวเราเอง ก็มีดวงชะตาที่ต่างกันตั้งแต่ชาติก่อน และชาติปัจจุบันนี้ แม้ดวงชะตา ชาติก่อนจะดีก็ตาม หากว่าในภพในชาติปัจจุบัน เราไม่ขยันขันแข็ง ไม่ทำมาหากิน มันก็ไม่มีทาง ที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ ทางกลับกันนั่น ถ้าดวงชะตา ชาติก่อน ไม่ได้สร้างคุณงามความดี ไม่ได้สร้างบุญกุศลเอาไว้ ในชาติก่อนนั้น มันก็ไม่ได้ดี เรามาชาติปัจจุบัน ขยันขันแข็ง เอาความดีชดเชย ความไม่ดี ที่เคราะห์ภัย หรือความยากความลำบากอุปสรรคของเรานั้น ให้มันเหลือน้อยที่สุด ขอให้เราจงเชื่อมั่น ว่า เราเข้าถึง คุณพระรัตนตรัย คือเราสวดมนต์ นั่งภาวนา นี่แหละ จะช่วยเหลือเราได้ การต่อชะตาที่ดีที่สุด เราไม่ต้องไป อาบน้ำมูกอาบน้ำมนต์ การต่อชะตา ที่ดีที่สุดนั้น ก็คือให้พวกเรา จงหมั่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้ว ความเป็นมงคล มันก็จะ ความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นกับเรา ความเป็นอัปมงคล ก็จะมาลายหายสิ้นไป ขอให้พวกเรานั้น จงทำให้ได้ทุกวัน ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย คุณครูบาอาจารย์ ครูอุปัชฌาย์ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ อันประเสริฐกับตัวเรา ถ้าเราอยากได้ดีมีโชค ก็จงอย่าลืม พยายามที่ จะสวดมนต์ ภาวนา ให้เกิดขึ้นในใจ เพื่อความเจริญงอกงาม ทั้งทางโลกและทาง ธรรม และใจของเราก็จะเป็นสุขด้วย เติมธรรมะใช้ชีวิตพิชิตโลก ดับทุกโศก ดับตัณหา อย่าถลำ ดับกิเลส โลภโกรธหลง จงหมั่นจำ ยึดพระธรรม พระศาสดา เป็นยาใจ